ก็ต้องบอกว่า วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ โดยดร.พลภูมิค่ะวิพัฒน์ภูมิประเทศ ผู้ช่วยประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้ขึ้นทำให้พวกเราได้มาเจอกับน้องไรอัลนะคะ ชูมือขึ้นมาได้ด้านหลังชูมือยื่นตัวขึ้นมา เห็นทุกคนนะจ๊ะ ขอวิดีโอด้วยนะคะ ในภาพเราจะนิ่งๆ แต่ตัวจริงเราขยับได้เลย เรียบร้อยค่ะ และขอเสียงให้กับไรอัลอีกครั้งหนึ่ง ละมุนมากๆเหมาะกับชื่อนะคะ ไปค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี อีกหนึ่งคอนเสิร์ต เมื่อกี้นี้เราสัมผัสกับรสชาติความละมุนกันไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาสัมผัสกับรสชาติแซ่บๆดูบ้างไหม สัมผัสกับรสชาติแซ่บๆดูบ้าง ตรงนี้มีขาแดนบ้างไหมจ๊ะ และเตรียมตัวกันให้ดีเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะคะ จากพี่จ๊ะนงผณีนั่นเอง เคยไหมเคย